แม่ก็ต้องเอ็กซเรย์ถ้ากระโหลกร้าวต้องเอ็กซเรย์ก็ไม่รอดเหมือนกัน
เนี่ยครับเพื่อนๆบ้านหลังนี้แมวเต็มบ้านเลยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับมีอะไรแปลกๆเยอะมากเลยนะครับ ป้าครับ
รีบหรือเปล่า
แมวเต็มบ้านเลยนะครับเดี๋ยวจะถามป้านะครับว่าแต่ละตัวชื่ออะไรบ้างครับ
เดินย่องย่องย่องเดินจะไปซื้อน้ำมัน เดินจะไปซื้อน้ำมันค่อยๆค่อยๆย่องแล้ว
ป้าตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวนี้ชื่ออะไรฮะ
หลิงหลง
หลิงหลงน้องหลิงหลง และตัวนี้ล่ะครับป้าที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้
ลายสีอะไร
สีน้ำตาลสีลายลายอ่ะ
โกโก้
อ๋อน้องโกโก้นะครับ และสองตัวนั่นล่ะป้า
ไหน
นี่ไงสองตัวเนี่ย
ไหนไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ในขอนไม้อ่ะ
ตัวเล็กเหรอ
ใช่ตัวเล็กสองตัว
อ๋อ ชื่อทองเล็กไก่มอมแมม
อ๋อทองเล็กมอมแมมตัวหนึ่งสะอาดนะครับอีกตัวหนึ่งมอมแมมไม่สะอาดก็เลยตั้งชื่อให้มอมแมมนะฮะ
เรียกมอมแมม สนทั้งคู่
ก่อนจะตั้งชื่อแสดงว่ามีที่ไปที่มานะครับ
อะดูหลิงหลงไงหลิงหลงหลิงหลงนะเขาหลงก็เป็นแมวหลงมา
ส่วนคนนี้ <laughs> ส่วนคนนี้แมวหลงมาก็เลยตั้งชื่อหลิงหลงหลงหลิงนะฮะ
<laughs> ตั้งชื่อแบบนั้น
แล้วตัวนี้ล่ะครับป้า
<laughs> ก็นินจาไง
อ๋อนินจาเพราะว่าตัวดำใช่ไหมฮะ
นินจา
นินจาตัวดำนะครับ
มาตอนมืดมืดค่ำๆมาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
ตั้งชื่อนินจา
ไหนอีกล่ะ
ไม่มีแล้วมันออกไปเที่ยวกันหมด
อ๋อ
เดี๋ยวพอตอนเย็น
เมื่อกี้เห็นเกือบห้าสิบตัวเชียว
เนี่ยเข้ามานอนที่พื้นเนี่ยเป็นแถวป้าก็เปิดประตูไว้นะให้มันออก
เดี๋ยวให้มาดูนะครับ
ไม่ได้ปิดประตูเปิด
ส่วนข้างๆบ้านนะครับคุณป้าเขาก็จะ
เราจะต้องย้ายต้นไม้เข้าไป
ทำเป็นสุสานแมวนะครับ
ลงไปเล่น
เวลาแมวเสียชีวิตนะครับ อาจจะป่วยตายนะครับหรืออาจจะป้าลืมให้อาหารแมวก็ก็ว่าไปได้นะครับไม่
โกโก้อะ
ไม่พูดดังนะเดี๋ยวป้าได้ยินนะครับ <laughs> ป้าก็เลยทำเป็นสุสานแมวอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่ากี่ศพนะป้าฝังว่าป้าฝังไว้นะครับเนี่ย
ป้า
อันนี้ก็แมวป้านะครับเนี่ย
แม่มันหายไปแล้วแม่มันทำหมันให้
บอกได้เลยว่าคุณป้าชอบเลี้ยงแมวมาก
ลูกโต
ตรงนี้เป็นสุสานแมว
ดูขา
เนี่ยครับ เห็นเว็บแรกนึกนึกว่าป้ากำลังจะสร้างสระว่ายน้ำเปล่าเลย พอตามไปมาเอ้า
ขาเจ็บเกนินจา
เป็นสุสานแมวนี่เอง
ออกไปเดินไม่ได้เจ็บวันนี้อยู่บ้านทั้งวันเลย ขาบวมข้าง
หลิงหลงน้องหลิงหลงกำลังกินข้าวนะครับ
ตอนนั้น
ส่วนตัวอื่นก็น่าจะออกไปเที่ยวกันนะครับ
ไม่รู้ ป้าไม่ได้จับมานะมันมาเองไม่ได้จับมาเลย
ป้าบอกว่าป้าไม่ได้จับมานะแต่ว่ามันมาเองเพราะว่ามันอยู่มาเป็น
มันมา ครั้งแรกมีมีแสงทองไก่หน้าส้มใช่ป่ะอีเหมียวนี่แหละมันมาคลอดสี่ตัว
เขาน่าจะเห็น เพื่อนๆเขาอยู่ได้เขาก็เลย พากันมาเฮ้ยตัวนี้น่ารัก
คลอดสี่ตัวแล้วก็มา
นี่ตัวนี้น่ารัก
อีจิ๋วมาคลอดอีกสามตัว อีจิ๋ว